อีเอี้ย มาขนของ เดี๋ยวนี้ สัว มา ลงไปก่อน จะขึ้นมาเอา เออ อีจ่อยติ กูว่าอีเอื้อย โอ้ย หนาวมึง
อีเอื้อยนั่นน่ะก็หอเด้อ
ฉันไม่เชื่อเรื่องพรหมลิขิต สาครในห้องน้ำยังไม่ได้เก็บเลย แปรงฟันกับสบู่
น้ำกินสองขวดสามขวด ต้องซื้อเลย
เออ เอาขึ้นไปเด้อ หมวกน้องมินนี่แหละนี่นะ
ใส่ครับ ส่งลิงใส่แล้ว
ตอนเมือทำไมมันเยอะจังวะ
ใส่ถุงยางอันนั้นเลย
กางเกงกระดุดดัด ไปแล้วนะ ห้องพัก ห้องพัก เฮือนพักบัวใสพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศก่อน ป๊าด ตกภูหั่นนะ เออ เมฆ เออ เมฆ โอ้ย เมฆ เมฆลายอยู่ในภู คือหัวเป็นโหลด ลาแล้วเด้อ วังเวียง ไปค่ะ โอ้ หลานสาวเฮานะ มันเก่งคือหยัง เชิญค่ะ โอ้ย เอาลงไป ฉันไม่เชื่อเรื่องพรหมลิขิต ฉันไม่รู้ว่ารักจริงไหม โอ้ย มันสิบ่แตกบ่สบู่นะ คือบ่เอาใส่ถุงตัวนั้น
ใส่ซองสั้นแล้ว
เอาก้อย ไปเลยนะฮะทุกคน มีจริงไหม จนวันที่เธอได้เปลี่ยนมันไป เปลี่ยนฝันให้กลายเป็นเรื่องจริง บ่ นางตุ๊กตาไปตอนจักโมงนี่ 5 โมงหรือว่าตี 2 ฮะ หืม เอาให้มันชัวร์
โอ้ย บ่มีคนหับบ่ได้อยากยก
ใส่
เฮ้ย หับเลย
พี่น้องป้องปาย ถ้าค่อยแด่ สาคร เอามาให้เบิดเด้อ สมบัติเฮานะ
ของเอื่อยอันนั้นจะเราเสียวหรือเราสิบบาท
อีหยัง เอามาเฮ้ยโอ้ย บังดู อืม อืม โอ้ยโอ้ยยังเจ็บขาอยู่พี่น้องเอ้ยจะเหม็นสาดพาน้ำไส้เห็ดสิน
โทษตัวเองที่ไม่ออกกำลังกายค่ะ
มีแต่กินกับนอน บ๊ายบาย หนูน้อย
บ๊ายบายเมื่อปลาก็เดืออีหละ
นี่เบอร์โทร เบอร์โทร ขอบใจหลายๆ เปลี่ยนฝันให้กลายเป็นเรื่องจริง
กระเป๋าไหม
อ่า
อันน้อยน้อยเอาเข้านะครับ ใส่บนนั่งเอาไปลงไป
แม่น
เมื่อตอนนี้เรากระเป๋าใหญ่นะ
เฮ้ย เสื้อผ้าที่ตากอยู่น่ะเก็บเบิดแล้วบ่
ไปอันนี้ของใครเก็บเข้าไป โอ้เห็นได้สิเบิร์ด
เฮือนผักบัวใส
หน่วยใหญ่ซอกเขากล้องเลย
<coughs> ของเขาเจ้าบ่นี่มีผู้โดยสารนำบ่ บ่มีผู้โดยสารนำบ่หรือว่ามีแต่เฮา มีผู้โดยสารนำใด มีผู้โดยสารนำพี่น้อง
สมัครบ่อยเลยกระเป๋า จนไม่มีที่วางแล้วหิ้วอย่างนี้แหละ
ใส่ผ้าปิดปากอีกแล้วเฮ้ย ใส่ผ้าปิดปาก ใส่ผ้าปิดปากด้วยนะทุกคน 70
เอง
ก็โหลด
<laughs> ยังไงล่ะปลอดภัย
อันนี้ที่ว่าทางอ้อมอันนั้นทางหน้าเรา
เนี่ย
เดี๋ยว
ทำครอบทางนั้น ครอบนี่นะ
อันนี้นี่นะ
เออ มันบางคนมันเคย
เข้าอุโมงค์พี่น้อง เข้าอุโมงค์ ตัดใส่ภูเลยเข้าอุโมงค์พี่น้อง
งงคือคนเดียวเลย ไปมาสุดท้ายก็ยังงง Laos นี่เป็นศูนย์กลาง แต่เวียดนามแทนที่จะมีชายแดนติดกับจีน ไปประมาณนี้ เจ็บหัวเลย อันนี้จะได้ไปไกลๆ ตั้งโล ตั้งโล ไปอันนั้นเลยก็งงคือคนเดียวเลย
เข้าอุโมงค์ ตัดใส่ภูเลย
ไปมาสุดท้ายก็ยังงง ลาวอันนี้เป็นศูนย์กลาง แต่เวียดนามแทนที่จะมีชายแดนติดกับจีน ไปประมาณนี้ เจ็บหัวเลย อันนี้จะได้ไปไกลๆ ตั้งโล ตั้งโล ไปอันนั้นเลยก็
มาเฮ้ย
56763477
เปิดท้ายโลด เท่าไรไปสายใต้นะ
สายใต้ป่ะ 50,000 กีบเขาไปส่งฮอตคิวเลย
คนละ50
เจ้าแม่นล่ะพอไปส่งฮอตคิวเลยเพราะสายเหนือเขาเอาพุ่น60เลยอันนี้เอาไปส่งออกเลย
พูดขึ้นรถพู มาเอาของเฮา สายเหนือมันอยู่ในไสวะ
ไปเข้าคิวแล้วคนน้อยล่ะเขาเอาแม้ไปนี่มันสบาย
เอาลงมาเบิ่แล้ว
แล้วอาเทศไหม
เขาไปเบิ่หรือยัง
ไปเด้อ ไป ไป
ไปมึงยังไม่ไป
ไปไป
กระเป๋าเทศจะใส่
บ่แม่นจะพูดบ่ไปเบิ่งที่จะพูดโอ้ย กระเป๋าไผสาตัวนั้นน่ะ
ผมได้กระเป๋าเหรอ มาแล้วมาแล้ว ไม่ได้ไม่เหรอ รถ
ค่าประกันของเฮา
ได้แต่มีตอนที่
เออเดี๋ยวอันยับเข้าไปหน่อยนึงให้เพิ่นนั่ง
ขอบใจอ้ายขอบใจ
เข้าใจคือกันเข้าใจ
ยับเข้าไป
ปลอดภัย
ยับเข้า
กระเป๋าใหญ่เอาขึ้นทางหน้าแม่
เดี๋ยวพอดีน้องนั่งนี่ก็ได้ยับเข้าไป
จักเป็นหยังมาสู่มาลุงพุ่งพั่ว
มามีโทรมา มามีกระเป๋าเดียวกันมา
มากระเป๋าเดียวข้ามแม่หลายหลายกระเป๋า
บัดค้ามาเพราะว่า ย่างอีกนี่ย่างตามทางอีกนี่ ยังสิพากันคนอีก เออ จอดรถบ่อนได้ลงไปค้นนะบ่อนนั่น
แต่พี่หา
อาดาบะพูดนะผมกลัว
ສູ ເມືອຮອດບ້ານນີ້ຊິຈັດເມນູໃດກ່ອນ? ແກງໜໍ່ໄມ້ອີກແລ້ວ.
ຫຼັກບ້ານເຮົາກໍຄືແກງໜໍ່ໄມ້.
ຫຼັກ ຫຼັກໆບໍ່? ອ່ະ ມາຮອດແລ້ວໄດ໋ນີ້ ມາຮອດແລ້ວ. ສູ ລະວັງເຂົາດຶງກະເປົາເດີ. ມານຳຂ້ອຍ ມານຳຂ້ອຍ ມາດຽວນີ້.
ດຶງຂຶ້ນລົດ.
ລະວັງສົກທ້ອງຂຶ້ນລົດຊະ. ນີ້ນະ ແນວກິນບໍ່ໄດ້ອຶດ ນີ້ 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 ນີ້.
ນີ້ໄດ້ເສື້ອສວຍໆໃສ່.
ສູ ກິເລດ ກິເລດເຂົ້າມາອີກແລ້ວ. ດຽວໄດ້ຊິໄປຊື້ເພີ່ມອີກນີ້. ຍັງບໍ່ໄດ້ເລີຍ ຍັງບໍ່ໄດ້ຊື້ຊ້ຳ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ເສື້ອສວຍໆໃສ່ເລີຍ. ບອກເລີຍວ່າຖ້າບໍ່ໄດ້ນີ້ຄືຍັງບໍ່ໄດ້ກັບ ຊິກັບນຳຫຼັງໝູ່ເດີ.
ຕະຫຼາດຄົນໃຫຍ່ແລ້ວເນາະພຸ້ນນະ.
ໂດຍ ໃສ່ໄປ ເອີ
ໄປໃສ່ໃຕ້ແລ້ວຊິເມືອບ້ານໃດຕໍ່ນີ້? ໄປສະຫວັນບໍ່?
ຊິລົງປາກຊ່ອງພຸ້ນແຫຼະ. ປາດ ກິນໂຊ
ຈະໄປທາງໃດລະບັດນີ້?
ຮະ?
ໄປພຸ້ນນະ.
ເຈົ້າຊິໄປບ້ານໃດ?
ຄຳມ່ວນ.
ຄຳມ່ວນ.
ນີ້ ຍ່າງເຂົ້າໄປນີ້ແຫຼະ ກໍໄປຊື້ປີ້ຢູ່ໃນພຸ້ນແຫຼ້ວ. ອາ ສູ ລາວຊິລົງຄຳມ່ວນນີ້ ໄປແວ່ຄຳມ່ວນອີກບໍ່? <laughs> ແວ່ມາຈັກຊິແມ່ນຈັກບ່ອນ.
ທີມງານເຮົາມີຈັກຄົນບໍ່ທັງໝົດ?
10 ຄົນເຮົາ.
10 ຄົນ.
ຂຶ້ນໄປເອົາກະເປົາໄປ.
ເອີ ໄດ້ ໄດ້ ໄດ້.
ອັນນີ້
ເອົາໄປພຸ້ນເລີຍບໍ່?
ໂອ້ ຂາກູ ຂາກູລຸຍ ໄປຄຳມ່ວນໂຕ.
ສັວ ສັວ ຜູ້ຊາຍໄປໃສເບິດ? ໂອ້ຍ ລືມໄປວ່າມີແຕ່ກະເທີຍກັບເຮົາ.
ແມ່ນເບິດ
ແມ່ນເບິດ.
ກະເທີຍເອົາລົງມາກະເປົາຫັ້ນນະ. ຈົກມາສູເງິນນະ ຈ່າຍໄປ ຄົນລະ 50 ພັນ.
ຍັງອີກຈ່າຍບໍ່ນີ້ນະ?
ປາດ ໂຕເຈດຳຈົນຫົວຟູເບິດສູ ຫົວຫຍຸ້ງຫົວຍອງເບິດ ຈັກແມ່ນຫຍັງ.
ຫົວຊາມື້ເຊົ້າແລ້ວບໍ່ໄດ້ມັດ ມັດກໍມັດຕາກ.
ຕົວນີ້ມັນໜັກ
ອີກ ອີກ ອີກ.
ອ່ະ ຫຼີກລົດ ຫຼີກລົດ.
ว้าเป็นไง
ถึงคิวสายใต้แล้วพี่น้อง
มีสามมื้อก็คือสี่มื้อ
เฮาก็นั่งเฮาก็นอนอยู่แถวนี้แหละท่านผู้ชม ผู้โดยสารขาออก
ปีเด้อปีเด้อ
โอ้ยจะแม่นสู้เลิศเด้อสู้
ฉันเลื่อนตอนไป
พูดสักคำสิคะตอนไปทำไมหัวเราะตลอดคะหือ
แต่ว่าเลิศแม่บ่เคยถือสอยเลย
ตอนขึ้นค้าวนี่ได้ยินแต่เสียงแหว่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 อยู่สนั่น
บอกจะเอามาตัด
มานั่งซะก่อนพี่มานั่งพี่ มานั่งพี่เดี๋ยวสิไปถาม พี่มานั่งพี่สักคนเอารถมานี่เดี๋ยวกูสิไปถามเองไม่ยาก เออ ข้างหน้าแล้วไปรถนอนแล้วว่ะ
ปีบอปีบอ รถนอนมันก็ออกแรงเหรอ
เออของยังแมลง
รถรอบเช้านี้ลองถามดู
อยากกินข้าว หนาวมึง ท่านผู้ชมที่เคารพรัก รถนะมันก็มีออกอยู่ตอนนี้แต่ว่ามันสิไปฮอดประมาณเกือบๆเที่ยงคืนพู้นแหละ 11 โมงบ่ ไปบ่ ไปกะทันตอนนี้เราก็ 10 โมงบ่
11 โมง
หึ อืม กะทันได
11 โมงนะเขาว่า9 โมง 10 โมง
เออก็9 โมง 10 โมง
เด้อคนนั้นถ้ามื้อนั้น
VIP
เฮาอัน9 โมงมาฮอด2
โอเค
ทุ่ม
เออรถ VIP
ถ้าไปรอ8 โมงบ่ถึงฮอด8 โมงแลงเนาะ
ไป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 หาซื้ออิหยังซื้อแนวกินอยู่ตลาด
อยาก ยากเดี๋ยวไปเรื่องทาง
โอเคพี่น้อง เดี๋ยวรอลุ้นว่าสิอะไรยังไง เบิ่งก่อน
บอกว่าสิออก 11 โมงซื้อปี้ว่าจะ
นี่คันปีลงปากเซนะซ้ายตัวนี้นี่ห้องตัวนี้บ่อนเดียว
แล้ว มันเป็นรถอันนั้นเหรอรถ ผมเป็นคือรถเข้าขี่มา